สวัสดีค่ะบ๊วย อรวรรณ ธรรมาวุฒิกุล หัวข้อนี้เราก็จะมาสอนวิธีการกดติดตามหรือการสมัครเป็นสมาชิก YouTube Channel ช่องศรีkrung YouTube อันดับแรกเลยนะคะ ให้เราเข้ามาที่เว็บไซต์ www.youtube.com หลังจากนั้นในห้อง Search นะคะ ก็ให้เรา พิมพ์คำว่าศรีกรุง SRIKRUNG แล้วก็ YOUTUBE กดค้นหาเลยค่ะ เราก็จะเข้ามาที่ช่องศรีkrung YouTube แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของช่องนะคะ เมื่อเราเข้ามาที่ช่องนี้แล้วนะคะ ก็ให้เรานะคะกดติดตามตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นช่องของดิฉันเองนะคะ สำหรับท่านที่ใช้เมนูภาษาอังกฤษก็จะขึ้นคำว่า subscribe ให้กดตรงนี้นะคะ เวลาที่มีข่าวสารใหม่ๆอัปเดตในช่องนี้นะคะ ก็จะไป แสดงผลที่หน้าอีเมลของท่านค่ะ ขอบคุณมากค่ะ